เรื่องเล่าผี ตอน แม่ตะเคียน ที่บ้านคุณย่า สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวเรื่องเล่าผีหลอนทุกท่าน เราชื่อมิ้นอายุ 31 ปี วันนี้เราจะมาแบ่งปันประสบการณ์หลอนที่เรากับพี่สาวเคยได้พบเจอมากับตาตัวเอง คือย้อนกลับไปเมื่อสมัยตอนที่เราเพิ่งจะอายุได้ 12 ปี เด็กชั้นป.6 รุ่นเราในสมัยนั้นจะยังไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีเฟซบุ๊ก ไม่มีโทรศัพท์มือถือกันทุกคนเหมือนสมัยนี้ พอกลับจากโรงเรียน เราก็มักจะปั่นจักรยานออกไปเล่นกับเพื่อนๆแถวละแวกบ้าน พอฟ้าเริ่มมืดก็แยกย้ายกันกลับ ตอนนั้นเราอาศัยอยู่กับคุณปู่คุณย่า เนื่องจากพ่อแม่ของเรานั้นพวกท่านไปทำงานที่กรุงเทพ ซึ่งเรานั้นมีพี่สาวที่อายุไล่เลี่ยกันอยู่คนหนึ่ง และเรื่องราวลี้ลับ ที่เรากับพี่สาวเคยได้ไปพบเจอมานี้ มันก็เกิดขึ้นที่บ้านของคุณย่าเราเอง โดยช่วงที่เราอยู่ชั้นป.6 นั้น ทุกๆคืน เรากับพี่สาว มักจะได้พบเจอเหตุการณ์แปลกๆอยู่บ่อยครั้ง อย่างเช่นมันมีอยู่คืนหนึ่ง พี่สาวของเราเขาเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยสีเขียวมายืนอยู่ปลายที่นอน พี่สาวก็ตกใจกลัวมาก พอรุ่งเช้า พี่สาวได้เอาเรื่องนี้ไปบอกคุณปู่คุณย่า แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ หาว่าพี่สาวคงจะฝันเป็นตุเป็นตะไปเองนั่นแหละ วันต่อมา เราก็ใช้ชีวิตไปตามปกติ พอถึงตอนกลางคืน เราก็เข้านอนเหมือนเช่นทุกคืนที่ผ่านมา แต่แล้ว เราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกโดยไม่ทราบสาเหตุ บรรยากาศยามดึกในคืนนั้นมันวังเวงมาก มันเงียบสงัด ไม่มีเสียงจิ้งหรีด ไม่มีเสียงนกกลางคืน ไม่มีเสียงหมาเห่าหมาหอนอะไรทั้งนั้น แต่แล้วอยู่ๆเราก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องโอยโอยโอย เหมือนมีใครสักคน กำลังเจ็บปวดจากอะไรบางอย่าง ดังมาจากลานข้างบ้าน ด้วยความเป็นเด็ก เราจึงแอบมองลอดหน้าต่างห้องนอนไปดู ก็เห็นว่ามีผู้หญิงที่ใส่ชุดไทยสีเขียวกำลังนั่งก้มหน้า ร้องโอยโอยโอยอยู่ตรงนั้น แต่แล้วผู้หญิงคนดังกล่าว ก็ลุกยืนขึ้น แล้วเอี้ยวตัวหันหน้ามามองเรา แล้วหัวเราะด้วยเสียงที่เย็นยะเยือก พอเห็นอย่างนั้น เราก็เลยรีบกลับมานอนคลุมโปง ตัวสั่นอยู่ใต้ผ้าห่ม จนผล็อยหลับไป พอตื่นขึ้นมาตอนเช้า เราก็ได้ไปเล่าให้คุณปู่คุณย่าฟัง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ จนกระทั่งวันเวลา ได้ล่วงเลยมาถึงเมื่อปีพุทธศักราช 2554 ที่บ้านของคุณย่านั้นถูกน้ำท่วม ซึ่งมันก็ได้มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เพราะมีเสาบ้านต้นหนึ่งเกิดตกน้ำมันออกมา เมื่อคุณย่า เอาเรื่องที่เกิดขึ้น ไปเล่าให้ป้าที่เป็นร่างทรงแถวบ้านฟัง ป้าร่างทรงจึงบอกว่า เสาเรือนต้นนี้เป็นไม้ตะเคียน มีแม่ตะเคียนสิงอยู่ เขาขึ้นมาไม่ได้ เขาหนาว ต้องทำพิธีอัญเชิญเขาขึ้นมา พอได้รู้อย่างนั้น เรากับพี่สาว ก็บอกคุณปู่คุณย่าว่า พวกหนูบอกแล้วว่าเคยเห็นแม่ตะเคียนจริงๆซึ่งหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น คุณปู่คุณย่าเลยเชื่อว่าที่บ้าน มีแม่ตะเคียนอยู่จริงๆ จนกระทั่งตอนนี้ ก็นับว่าผ่านมาหลายปีแล้ว ที่โถงชั้นบนของบ้านคุณย่าก็ยังคงมีแม่ตะเคียนอยู่ และยังมีเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้น เพราะไม่ว่าพี่สาวจะอธิษฐานขออะไร บ่อยครั้ง เขาก็มักจะได้แทบทุกอย่างตามที่เขาขอ และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวลี้ลับหลอนๆ จากคุณมิ้น ด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ